สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนาะเราก็ยังอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัด ในแบบฝึกหัดในครั้งนี้นะลูก เราจะทำโจทย์ปัญหาโดยลดขั้นตอนนะ ปกติถ้าเราเรียนในระดับชั้นที่สูงสูงขึ้นไปอย่างเงี้ย การทำโจทย์ปัญหาของเราจะไม่ต้องมาเขียนวิธีการขั้นตอนให้มันยุ่งยากเยอะแยะนะคะ เราจะเขียนแค่ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเลยอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนกันก่อน ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะลูกจะมีอยู่สี่ขั้นตอนหลักๆเลยคือ หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ สอง การวางแผนแก้โจทย์ สาม การแก้โจทย์ สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผล แต่ในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันหลักๆเลยก็คือ อ่ะก็คือในเรื่องข้อสามนะคะ การแก้ปัญหานั่นเอง การแก้ปัญหาเนี่ยหลักๆเลยถ้าเราเรียนในชั้นที่สูงขึ้น เราจะมาแก้ปัญหาก็คือเขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็แสดงวิธีทำเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่คิดในส่วนของการวิเคราะห์โจทย์นะลูก เราก็ต้องคิดว่าอ่ะโจทย์นี้เขาให้อะไรมา เขาถามอะไร เพียงแต่เราไม่ต้องเขียนออกมา เราแค่คิดออกมาแค่นั้นเองนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยในหน้าที่ แปดสิบแปด นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะลูกนะ อ่ะโอเคสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะลูกจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ ซึ่งเราจะข้ามหน้า แปดสิบเก้า มาเนาะ เพราะว่าหน้า แปดสิบแปด กับ แปดสิบเก้า เนี่ยมันจะเป็นวิธีบวกเหมือนกัน คุณครูก็เลยอาจจะไม่ไม่ไม่พาทำเดี๋ยวให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะอ่ะในหน้าที่ เก้าสิบ นะลูกอ่ะแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นวิธีการลบนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันคุณครูก็เลยจะให้ทำในหน้าที่ เก้าสิบ นะคะอ่ะไปดูตัวอย่างกันเลย ข้อที่ห้าเขาบอกว่ากวินซื้อมังคุดจากพ่อค้าคนกลางราคา ห้าร้อยสี่สิบสามจุดสองห้า บาท ขายมังคุดทั้งหมดได้เงิน หกร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ บาท กวินได้กำไรกี่บาท แน่นอนว่าเขาหาส่วนต่าง ส่วนต่างมันต้องใช้วิธีลบ ทีนี้เราจะเอาอะไรขึ้นก่อน แน่นอนว่าการลบนะลูกเราต้องเอาจำนวนที่มากกว่าขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราจะเขียนได้ว่า หกร้อยเจ็ดสิบจุดห้า ลบ ห้าร้อยสี่สิบสามจุดสองห้า นั่นเองนะคะอ่ะวิธีทำเหมือนเดิมเลย คุณครูบอกว่าให้หนูเอาจำนวนจากประโยคสัญลักษณ์มาแสดงการลบตามแนวตั้งกันก่อนอ่ะเราเอา หกร้อยเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ตั้ง ลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสามจุดสองห้า จากนั้นเราค่อยไปหาประโยคจากจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบ มาจากประโยคไหนคะ อ่ามาจากว่าขายมังคุดได้เงินหกร้อยเจ็ดสิบ บาท และ ห้าร้อยสี่สิบสาม มาจากประโยคว่ากวินซื้อมังคุดจากพ่อค้าคนกลางราคา สี่ร้อยสี่สิบสาม ขออภัยค่ะ ห้าร้อยสี่สิบสามจุดสองห้า บาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถามหาก็คือกวินได้กำไรกี่บาท เพราะฉะนั้นหนูก็ลบกันออกมา ลบกันออกมาปุ๊บปั๊บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า บาท แค่นั้นเอง เด็กๆอาจจะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูเฉลยคุณครูก็ได้ ให้ลองลบกันก่อน เพราะว่าการลบกันเด็กๆทำได้อยู่แล้วไม่ยากเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบว่ากวินได้กำไร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า บาทนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือข้อที่ห้าเนาะ ต่อไปข้อที่หก เขาบอกว่าเหล็กแท่งหนึ่งยาว ห้าสิบสองจุดห้าแปด เซนติเมตร เมื่อนำไปทำให้ร้อนขึ้น เหล็กยาวเพิ่มขึ้น ห้าสิบสองจุด เจ็ดศูนย์หนึ่ง เซนติเมตร เหล็กแท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร แน่นอนว่าเขาถามหาส่วนต่างเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ห้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ลบ ห้าสิบสองจุดแปดสามแปด ห้าสิบสองจุดห้าแปด เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเลขที่มาก่อนตั้งนะลูก ถ้าเป็นวิธีลบตัวเลขที่มีจำนวนมากกว่าจะตั้งลบด้วยจำนวนน้อยกว่าเท่านั้นนะคะอ่ะวิธีทำเหมือนเดิมเลยลูกเอาจำนวนจากประโยคสัญลักษณ์มาแสดงการตามแนวตั้ง ห้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ลบด้วย ห้าสิบสองจุดห้าแปด ห้าแปด ทศนิยมยังไม่เท่ากันเราเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเลยเป็น ห้าแปดศูนย์ นั่นเอง ต่อไปเติมประโยคลงไปสิ ห้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง มาจากประโยคที่ว่า อ่าเหล็กยาวเพิ่มขึ้นนะลูก ห้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เซนติเมตร ประโยค ห้าสิบสองจุดห้าแปดศูนย์ มาจากเหล็กแท่งหนึ่งยาว ห้าสิบสองจุดห้าแปดศูนย์ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าเหล็กแท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร เราก็เอามาลบกันเด็กๆลบกันก่อนได้เลย หยุดวิดีโอครูไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันลบง่ายมากเลยนะคะอ่ะก็จะได้คำตอบว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเหล็กแท่งนี้ยาว ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง เซนติเมตร นั่นเองนะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำงานตามภาระงานที่คุณครูมอบหมายให้นะลูกก็คือในแบบฝึกหัดหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ หน้าที่ แปดสิบเก้า อ่ะเด็กๆอาจจะฝึกทำก็ได้นะลูกฝึกทำเลย เพราะว่ามันเป็นวิธีการลบเหมือนกันเลยอ๋อขออภัยค่ะ มันเป็นวิธีการบวกเหมือนในหน้า แปดสิบแปด นะคะ ในส่วนของหน้า เก้าสิบเก้า คุณครูก็จะพาเด็กๆทำแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ